ยางอีกสวนแล้วนะคะ นี่คือยางเก่าเนาะ ยางที่เก่าเขากรีดมาหลายปีแล้ว สอยต้นสอยแล้วก็มี มากรีดยางตอนแลงเนาะ อันนี้คือกรีดได้จักมีดละจำบ่ได้แล้ว กรีดหลายสวนหลายจำบ่ได้แล้ว น่าจะสี่มีด น่าจะมีดห้าหกมีดแล้วล่ะ เนาะ น่าจะได้หกมีดนี่ มือใหม่หัดกรีด กะซ่างมันดอกเนาะ เพราะว่าอันนี้เป็นสวนยางที่เก่าแล้ว เพิ่นสิโละแล้วนะ เพิ่นสิตัดต้นแล้ว แต่หมู่เพิ่นก็บอกให้สอยอยู่ดอกว่าให้กรีดหน้าสอย แต่ว่าเฮาบ่ชำนาญนะ มือใหม่บ่ชำนาญก็เลยบ่อยากจะที่จะสอยเนาะ สวนนี้มันอยู่ใกล้บ้านนะ สวนนี้มันอยู่ใกล้บ้าน ก็เลยว่ากรีดตอนแลงได้นะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเนาะ ก็เลยกรีดประมาณตอนแลง ค่อยๆกรีดไป มันอาจจะกรีดยากจักหน่อย เพราะว่าหน้ามันยาว มันต้นยางเก่าละหน้ามันยาว ก็เลยจะทำให้มันแบบว่าช้าจักหน่อย ก็เลยจะน่าจะเสร็จไปฮอด 2 ทุ่ม บ่ฮอด 2 ทุ่มก็ 2 ทุ่มครึ่ง บางโป๊ะมันก็ได้หลายอยู่ แต่ว่ายางสวนนี้มันก็น้ำออกอยู่เด้ ถ้ากรีดตอนแลงนี่น้ำออกอยู่ เคยมากรีดตอนตี 3 เนาะ ตี 3 ก็เคยมากรีดอยู่ น้ำบ่ค่อยออก ก็เลยมากรีดตอนแลง กรีดตอนแลงนี่ก็มาหลายรอบแล้ว ส่วนมากจะมากรีดแต่ตอนแลงนี่ล่ะเนาะ <laughs> ยางบ่ได้หลายก็ได้ เนี่ย มันก็ได้บ่พอฮอดสองโป๊ะดอก แม่นละ ช่วงนี้ยางมันทันได้ค่อยออก มันก็สิได้อยู่ประมาณนี้ล่ะ เนี่ย